เรากินยาอย่างต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่เป็นเด็กจำความได้สุดท้ายท้ายสุดนะคะพอเราเจอมลภาวะที่เป็นพิษซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเพราะว่าเขตที่โบอยู่เนี่ยคือจังหวัดสมุทรสาครเนอะเป็นเขตที่เป็นเมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรนะคะเขตประวัติศาสตร์แห่งดิฉันจำขวัญคำขวัญของจังหวัดดิฉันได้นะคะคุณหมอจึงแนะนำว่าคุณแม่ครับมีโอกาสไหมที่จะพาน้องเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดตอนนั้นนะคะเรามีการทดสอบหลายจังหวัดมากนะคะเพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนะคะแล้วนะเราอ่ะก็ถูกไปซัมเมอร์ ฟังดูแบบอินเตอร์เนาะถูกส่งไปซัมเมอร์กับคุณยายที่จังหวัดสุราษฎร์ในตอนนั้นเนี่ยเด็กประมาณปหนึ่งปสองนะทุกคน ทุกๆเมษาจะไม่ได้เรียนพิเศษกับเพื่อนๆค่ะจะถูกส่งไปซัมเมอร์นะคะที่สุราษฎร์ธานีไปเรียนซัมเมอร์นะคะกับเด็กๆที่สุราษฎร์ค่ะทุกคนแล้วก็ผลปรากฏออกมาคือดีเกินคาดคือสุขภาพเราดีขึ้นอากาศที่เราหายใจคือปอดเราดีขึ้นการกินยาของเราลดลงคุณหมอจึงตัดสินใจนะเรียกคุณแม่กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่นะคะอออยากให้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์จะได้แบบสุขภาพดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ตัดสินใจเลยค่ะไม่ค่ะดูแลรักษากันที่สมุทรสาครเข้าออกโรงพยาบาลที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะมันสะดวกที่สุดแล้วก็สะดวกใจด้วยที่คุณแม่จะได้ดูแลนะคะเพราะว่านะคะเราเป็นเด็กที่อ่อนแอเนอะถ้าเกิดจะว่าทิ้งภาระให้คุณยายอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่เหมาะไม่ควรเห็นไหมทุกคนประวัติฉันเยอะนะคะกินยาเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นทุกคนค่ะนะคะตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนนะคะถ้าอาการมันกำเริบมาแล้วยาพ่นเอาไม่อยู่ทุกคนแม่ต้องไปเหมารถไปโรงพยาบาลค่ะกระดูกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บปวดเนื้อปวดตัวดิฉันติดนวดตั้งแต่เด็กเลยค่ะจำความได้คือแม่ขาไม่ไหวแล้วค่ะปวดตัวมากปวดหลังปวดคอออฟฟิศซินโดรมคือด้วยภาวะของกระดูกอะค่ะที่มันไม่เป็นมวลไม่แข็งแรงอะทุกคนแล้วออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายมันหายใจไม่ออกเออเล่นกีฬาไม่ได้นะคะเออ บวมสเตียรอยด์นะอุ้ยจะบอกว่าตัวเองไม่อ้วนไม่ใช่ค่ะก็อ้วนด้วยแล้วก็บวมสเตียรอยด์ด้วยนะทุกคนก็นึกถึงเด็กตัวกลมๆอ้วนๆตัวเตี้ยๆค่ะทุกคนนะปัจจุบันก็กลมๆ แต่ไม่เตี้ยแล้วนะคะ นี่คือชีวิตค่ะนะคะจนนะคะแม่ก็หาอุปกรณ์หาเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องฟอกอากาศนะหาสมุนไพรนู่นนี่นั่นมาให้กินเวลาป่วยทีก็ดูแลกันไปตามอาการค่ะนะคะหมดเงินโอ้โห อย่าเรียกว่าหมดเงินเลยค่ะแทบจะล้างผลาญตระกูลกันเลยทีเดียวนะคะก็นี่คือชีวประวัตินะคะ วันหนึ่งเออกินไปได้สิบห้าวันสิบห้าวันนี่คือชี้ชะตาชีวิตเลยค่ะทุกคนค่ะจำได้ว่านะคะลืมยาพ่นนะคะไว้ที่หัวเตียงแล้วก็ไม่ได้เอาใส่กระเป๋าทุกคนไม่ได้เอาใส่กระเป๋าไปทำงานด้วยนะคะแต่ไม่มีอาการไม่ได้มีแบบฟึดฟัดฟึดฮัดหายใจไม่ออกไม่มีมาล้วงหายาพ่นอีกทีนึงลืมไปเลยว่าเอายาพ่นวางไว้ตรงไหน นะทุกคนนี่คือปรากฏการณ์สิบห้าวันที่ตัดสินใจเลยว่ายังไงยังไงฉันก็ต้องกินสิ่งนี้ให้ได้ต่อเนื่องต้องขอบคุณนะสมุนไพรที่เข้าไปปรับสมดุลค่ะเขาไม่ได้รักษาโบนะคะแต่เขาไปปรับสมดุลค่ะทำให้ร่างกายภายในร้อนเย็นนะคะมันเท่ากันมันปรับนะคะจากภายในนะคะทำให้เรากินได้นอนได้นะคะมีความสุขขับถ่ายสบายการกินครั้งแรกสามวันแรกทุกคนเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วว่ามีเอฟเฟกต์กับโบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายท้องแต่ไม่ได้รู้สึกเพลียค่ะนะคะ นอนหลับสนิทมากขึ้นจากที่ต้องตื่นมาพ่นยาตอนตีสองตีสามทุกคน ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดคือต้องตื่นทุกคืนแล้วลุกขึ้นมานั่งเพราะหายใจไม่ออกต้องพ่นยาตลอดนะคะแล้วพ่นยาจนยาเอาไม่อยู่ทั้งกินทั้งพ่นอ่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้ทุเลาเลยนะมันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุแต่พอได้ชาสมุนไพรไปเท่านั้นแหละทุกคนค่ะสิบห้าวันคือปณิธานเลยว่าต้องกินต่อทำยังไงก็ได้ให้กินต่อทำยังไงได้ให้แบบเออมันได้ที่ดีที่สุดนะจนนะคะพอทีมของเรานะเดินมาบอกว่าพี่เนี่ยคือไหนๆก็กินอยู่แล้วอ่ะโพสต์ขายไหมเรียนรู้บนโลกออนไลน์ไหมเราก็ทำค่ะเพราะว่าเราอยากจะหารายได้ด้วยตอนนั้นอ่ะ อยู่สำนักงานบัญชีเนาะเงินเดือนก็น้อยนิดนะคะทำงานก็เยอะเยอะอยู่กับฝุ่นอยู่กับเอกสารโอ้ยหน้าก็พังยับเยินฝุ่นที่มันขึ้นมาเกาะที่หน้าทำให้หน้าเราพังนะคะครีมที่เราเคยใช้มานะคะมันทำให้เราหายไปพักนึงแล้วมันกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งโอ้นู่นนี่น่าสารพัดที่จะเจอทุกคน อ้วนดำผิวพัง เอ่อรายได้น้อยโอ้ย option นี้ครบค่ะทุกคนค่ะนะคะทำให้นะคะโบเปิดใจ